สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบถอย เข้าซองใน Everest 2.2 Titanium Plus นะครับ ตัวนี้ไม่มีจากโรงงานนะครับ เราต้องมาเปิดระบบแล้วก็เซตค่าเองนะครับ ทดสอบ ลองดูนะครับผมกดครั้งแรกก็จะเจอ ข้อ ขนานใช่ไหมครับ ครั้งที่ 2 ก็จะกลายเป็น จอดเข้าซองนะครับ ผมจะจอดเข้าซองฝั่ง ขวามือนะครับ โดยใช้ไฟเลี้ยวในการ บอกว่าให้ตัวโปรแกรมเลือก ช่องทางขวา ครับผมโอเคครับเดินหน้าครับผม ก็เดินหน้าไปครับว่า เขาจะเจอไหม เจอก็ stop นะครับ ก็ใส่เกียร์ R ตามของเขาเลยครับ stop ตื่นเต้นหน่อยนะครับ เขาจะแต่งของเขาเองนะฮะ ปั๊บ โอเค โอเคนั่นแหละนั่นแหละ แต่งของเขาเอง จะตื่นเต้นหน่อยนะครับ นี่นะครับเนี่ยเราก็ดูด้วยแล้วครับผม อย่าไปเชื่อใจมัน 100% นั่นแหละฮะหมุนเองเลย เมื่อจบแล้วเขาก็จะประมาณนี้ครับเขาก็จะจบแล้ว เราก็สามารถที่จะ เช็คได้เลยครับผม มาเช็คกันนะครับ ความแม่นยำ เส้นนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเส้นนี้ โอเคครับเนี่ยมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะ นี่ครับเส้น ที่เขาถอย โอเคครับผม สนใจเปิดระบบแบบนี้ครับผมร้านเทนครับ 0875033651 ขอบคุณครับ